วันนี้ชั่งน้ำหนักอยู่พอสมควรว่ามันเป็นวันเสาร์เราน่าจะมีข่าว มันมันเสียวไส้ มาคุยกับท่านหน่อยดีกว่า แต่แน่นอนครับในรายการของเรานี้เรา ส่วนใหญ่ข่าวอาชญากรรมหรือข่าวที่มันมีลักษณะเป็นข่าวตลาดทั่วไปเนี่ยเราจะไม่เอามาออก อันนี้ก็เป็นข่าวตลาดที่ฮือฮามากถึงระดับอื้อฉาว ในประเทศไทยเลย นั่นก็คือเรื่องของ นายพล เซ็กโหด <laughs> นายทหารระดับพลโทครับ แล้วก็เกิดเรื่องอื้อฉาว เรื่องชอบไม้ป่าเดียวกันซึ่งเป็นเรื่องของเขานะผมไม่ได้ไม่ได้เกี่ยว เป็นเรื่องส่วนตัว เรื่องของคนชอบไม้ป่าเดียวกันหรือจะคนละป่าก็แล้วแต่เนี่ย แต่มันเป็นข่าวใหญ่มาก ผมเลยเอาภาพนี้มาให้ท่านดูว่านี่แหละครับ เด้งนายพลเซ็กโหด จากภาพฉากที่ท่านเห็นนี้ อันแรกเลย ทีมงานของเราก็พิจารณาว่าเฮ้ย จะเอามาลงจริงหรือเปล่าเนี่ย ผมบอกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริง ถามว่าทำไมจริง เรื่องทหารเนี่ยครับในระดับนายพลนี่ระดับพลโทนะเจ้ากรมเลยนะครับ เป็นเจ้ากรมการแพทย์ทหารบกอะ ถ้าไม่ผิดจริงๆนี่ เขาไม่เด้งหรอกครับ ทหารเนี่ยจะมีลักษณะช่วยกันและปกปิดกันแน่นอนแต่งานนี้ต้องเด้งก่อนเพราะอะไรเพราะหลักฐานมันประจักษ์ชัดเจนผมผมก็เห็นหมดครับ แต่ผมไม่เอาเรื่องอย่างนั้นมาโชว์ท่าน เพราะว่ามันจะกลายเป็นหนังเอ็กซ์ นะครับ แต่ที่เด้งนี่ผมมีเรื่องราวจะมารายงานให้ท่านทราบว่า ไม่ใช่เด้งจริง นี่คือระบบทหารแต่นี่ถือว่าเป็นการลงโทษที่รุนแรงมากนะครับแต่ไม่ไม่มากแล้วแต่ จริงๆแล้วไม่ได้ไล่ออกแค่เด้ง เพราะ มันเป็นเชิงประจักษ์มันของจริงหมด โฆษกกองทัพบกก็ออกมาแถลงครับ ในคุณอะไรงาทองเนี่ยแกแถลงเนี่ยนะ หน้าตานายพลก็อย่างเงี้ยครับ ชื่อนายพล พลโทวุฒิชัยอิสระ ที่เป็นข่าวในขณะนี้ ข่าวนี้ไม่ได้ขาดหายไปในประเทศไทย แต่บทวิเคราะห์สิครับที่ขาดหาย ผมพูดถึงเรื่องกองทัพไทยมานานแล้วเราพูดถึงเรื่องควรจะมีการปฏิรูปกองทัพไทย พรรคก้าวไกลแล้วก็พรรคเพื่อไทยก็เสนอว่าควรจะมียกเลิกการเกณฑ์ทหารมีการปฏิรูปกองทัพ แล้วเป็นเรื่องที่ดังไปทั้งโลกคือประเทศกองทัพไทยนี่มีนายพลมากที่สุดในโลก เราก็รู้และการมีนายพลมากที่สุดในโลกนี้ภาระก็อยู่ที่ประชาชนต้องแบก แบกยศของนายพลแบกเงินเดือนแบกผลประโยชน์แบกขี้ข้าที่จะไปบริการจากการเกณฑ์ทหาร เราได้ข่าวทหารเรื่องอะไรบ้างครับส่วนใหญ่ เราเรื่องข่าวทหารพระราชา ต้องไป ปฏิญาณตนต้องไปถวายสักการะวันสำคัญต่างๆ และที่สำคัญที่สุด ย้ายกำลัง เพื่อที่จะคุมกำลังกัน หาอำนาจกัน หาผลประโยชน์กันไอ้ที่บอกเสียสละนี่ผมสงสัยจริงๆว่ามันเสียสละจริงเหรอ เราจะเห็นแต่ข่าวอย่างนี้ยกตัวอย่าง ข่าว Voice ที วี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมบันไดสามขั้นณรงค์พันธ์กระชับอำนาจทหารคอแดง เตรียมทหารรุ่น ยี่สิบแปด คุมกำลังปฏิวัติ ทหารคอแดงนี่คือทหารกษัตริย์เดี๋ยวนี้เขาสร้างอีกระบบหนึ่งขึ้นมา ถ้าใครไม่ได้ผ่านการฝึกที่เรียกว่าฝึกหลักสูตรราชองครักษ์ เก้าศูนย์สี่ ไม่มีทางได้ขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการ เป็นผู้นำเหล่าทัพไม่ได้ ต้องมาฝึกคอแดงไอ้นี่คือระบบที่ไอ้อภิรัตน์พลเอกอภิรัตน์ไอ้แดงนี่แหละ ที่ผมบอกว่า มันจองแล้วจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะแต่มันจองคิวรัฐมนตรีกลาโหมเลยเพราะมันอยากเป็นนายกมาก ผมออกคลิปคุยกับท่านไปแล้วนะครับเมื่อ วันพฤหัสวัน วันจันทร์ที่ผ่านมา ไทยโพสต์เห็นไหมครับผบ.ทบ.เซ็นโผผู้การกรมหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตำแหน่ง คือต้องเอาพวกกูเท่านั้น เออ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดตำแหน่งปรับทัพกรมทหารเสือราชินีกรมสไตรเกอร์ ไทยโพสต์วันที่แปดเมษายนผบ.ทบ.ลงนามโผผู้พันสองร้อยหกตำแหน่ง คือมีแต่เรื่องจัดกำลังแล้วก็มีแต่ข่าวเรื่องจะมีการรัฐประหาร แล้วก็มีข่าวแต่ทหารนี่ ตอนหลังนี่มีมีงานพิเศษนะครับ มีงานพิเศษคือเล่นละครลิง ถ้าเจ้าไม่พอใจเรื่องอะไรมันก็จะต้องแสดงอาการโกรธแค้นเหมือนลิงเลยครับ อย่างกรณีเรื่องลาซาด้าไง เออเขาโฆษณานั่งรถเข็นตอนนั้นทึกทักว่าเป็นเรื่องของล้อเลียนบุคคลบางคนในราชวงศ์เท่านั้นแหละครับ ออกคำสั่งเต้นกันเยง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 แล้วก็ไม่มีอะไร เดี๋ยวนี้ต้องเป็นขุนพลอยพยัคฆ์ การย้ายทหารครั้งสุดท้ายที่ผมวิเคราะห์ไปแล้วว่า เขาเตรียมการกระชับอำนาจของวังร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้น การเลือกตั้งผลจะออกมายังไงก็แล้วแต่ แม้ว่าฝ่ายประชาธิปไตยจะชนะ เขาก็จะยื่นข้อเสนอที่คุณปฏิเสธไม่ได้ บางเรื่องเข้ามา ก็เขาคุมกำลังหมดแล้วอะ ถ้าท่านบอกว่าเออเอาเลยมึง อย่าไปทำตาม แล้วก็ ถ้าจะรัฐประหารก็เจอกัน บางทีมันพูดง่าย มันบางทีมันไม่ใช่อย่างนั้น เพราะอะไรเพราะเขาไม่ใช่อยู่บอกพอยื่นเงื่อนไขปั๊บปฏิเสธปั๊บเขายึดอำนาจเลยเปล่าครับ เขามีกระบวนการของเขาทำ ที่ที่จะทำให้คุณเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ ยิ่งลักษณ์ก็เจอมาแล้ว เป็นนายกแต่พระบรมราชโองการไม่มาตามกำหนดเห็นไหมครับ ย้อนหลังกลับไปเมื่อสี่สิบกว่าปีก่อน พรรคประชาธิปัตย์ ท่านพิชัยรัตตกุลหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เสียงข้างมากก็เป็นนายกไม่ได้ต้องให้ตาเปรมเป็นอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นข่าวอย่างนี้แหละครับมันถึงบอกว่าประเทศไทยมันไม่ปฏิรูปกองทัพได้ยังไง แล้วนายพลเนี่ยมีคุณภาพแค่ไหน แผ่นดินไหวทัพบกวางทายาทผู้บัญชาการทหารบกยาวเจ็ดปีปรากฏการณ์ทหารคอแดงฟาสแท็กเห็นไหมฮะ ดังนั้นวันนี้เนี่ยประชาชนก็เหมือน เหมือนทาส แล้วแต่มึงจะทำอะไรก็ทำ วิจารณ์ก็ไม่ได้ มีระบบประชาธิปไตยเลือกตั้งแล้วมีนโยบายจะทำจะปฏิรูปกองทัพจะลดกำลังนายพลจะลดงบประมาณ <laughs> พูดได้ครับ ไม่ใช่ผมไม่เชียร์นะผมเชียร์ให้ลดงบประมาณกระทรวงกลาโหมผมเชียร์ให้ลดจำนวนนายพลผมเชียร์ให้ยกเลิกการเกณฑ์ทหารให้เป็นทหารโดยสมัครใจผมเชียร์เต็มที่แต่เทคนิคในการจัดการ ที่เราพูดนั้นไม่ใช่ว่าเราจะทำได้ทีเดียวเพราะนี่คือรัฐพันลึกและนี่คืออำนาจแฝง ดังนั้นวันนี้ ไอ้เจ้านายพล ที่ เป็นนายพลยศถึงพลโทเนี่ย แต่ แล้วมีข่าวอื้อฉาวอย่างนี้ มันเป็นเรื่องที่ผม จะต้องมาทำความเข้าใจกับท่านเพื่อให้ท่านเห็นโครงสร้างของระบบอำมาตย์ ระบบอำมาตย์นี่แหละครับมันเป็นระบบที่เน่าในที่สุด ท่านไม่รู้หรอกว่าในค่ายทหารเนี่ยมันทำบัตรสีบัตรเถลิงระยำตำบอลกันอีกเท่าไหร่ไม่รู้ครับ ในเรื่องที่ผิดศีลธรรมที่สุดแล้วมันก็มา พูดเรื่องศีลธรรมกับประชาชน วันเกิดผบ.ค่าย มันก็จะมี เอาผู้หญิงเนี่ย มามาถวายมามามอบให้แบบไปจ้างผู้หญิงมาแล้วครับหน้าตาดีๆทำบัตรสีบัตรเถลอแก้พงแก้ผ้าบริการโชว์สาธารณะอย่างที่เราเห็นนั่นน่ะ เห็นเรื่องริมสระนั่นแหละครับไม่ใช่เรื่องแปลกนั่นคือเรื่องปกติ ของที่ทหารเขาทำแต่พอเอิญไปถึงบุคคลสำคัญเขายิ่งทำให้ เราถึงได้เห็นความบัดสีบัดเถลิง ดังนั้นการไปตรวจงานของข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เมื่อก่อนเนี่ยปลัดมหาดไทย อธิบดีกรมการปกครอง โดยเฉพาะกระทรวงและสายอำนาจนี่นะครับไม่ว่าจะเป็นทหารตำรวจ สายปกครองเนี่ย มันก็จะจัดอีหนู ลูกน้องจัดอีหนูถวายนาย นายไป ไปตรวจงาน ก็ได้ค่าใช้จ่ายหมดทุกอย่าง นี่ยังไม่ต้องพูดถึงว่าลูกน้องยังต้องหา pocket money ให้นายนะกับกับ กับกระทรวงนะครับ ค่าเช่าโรงแรมได้หมดทุกอย่าง แล้วมันก็จัดให้อีหนูเนี่ยไปบริการแต่นี่โลกสมัยใหม่มีไอ้หนูเว้ย <laughs> นี่เป็นข่าวกรุงเทพธุรกิจข่าวทุกข่าวทุกฉบับลงหมดนะครับนี่ผมไล่ไล่เป็นฉบับ เป็นฉบับ ไปกันแล้วกันนะ กรุงเทพธุรกิจอัปเดตทหารยศนายพล พลโท เซ็กซาดิส เปิดข้อมูลนายพลไทยและเงินเดือน ต่อมาบอกแล้วคดีไปถึงไหนแล้วเนี่ย ไม่ได้ไล่ออก แค่ย้าย แล้วก็สอบ และเป็นที่รู้ก่อนว่าแล้วก็เดี๋ยวจะกลับมานะครับ ข่าวก็เลยบอกรู้ตัวแล้ว นายพลคนนี้เป็นใคร นี่คือ โฆษกรู้ตัวนายพลเซ็กโหดแล้วทัพบกสั่งเด้งตั้งกรรมการสอบ พลตรีหญิงสิริจันทร์งาทอง ก็ยังไม่รู้ว่าไอ้ไอ้พวกชื่อบิ๊กบิ๊กทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกนายพลทั้งหลายที่ชื่อชื่อบิ๊กบิ๊กเนี่ย มันสละเอี้ยแค่ไหน ไม่ใช่ว่าพอ พวกทหารทำแล้วผมเลยได้โอกาสมาด่าไม่ใช่ครับ แต่นี่คือปัญหาใหญ่ในระบบของ ของกองทัพไทย ที่รักเป็นผมเรียกว่าเป็นซากเดนของระบบอำมาตย์ที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากโครงสร้างนี้ และ มีข้อมูลว่า นายพลคนนี้นายพลโทวุฒิชัยนี้ ในแวดวงทหารข่าวสารที่เราได้รับมานั้น เขาบอกว่า คนคนนี้นั้น มีพฤติกรรมอย่างนี้เขารู้กันหมดในกองทัพ เดิมเลยนั้นนะครับ เดิมเลยนั้น อยู่ที่ อยู่ที่พิษณุโลก เป็นทหาร ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมื่อสักเมื่อ สักสิบยี่สิบปีก่อนนั้น เป็นผู้อำนวยการอยู่ที่พิษณุโลก นะครับ อยู่ เอ่อเดี๋ยว อยู่โรงพยาบาล โรงพยาบาลทหารโรงพยาบาลค่ายพระนเรศวรครับ โรงพยาบาลค่ายพระนเรศวร แล้วคนคนนี้นั้น เป็นคนสนิทของ สะพรั่งกัลยาณมิตร ตอนที่จะมีการรัฐประหารกันคงจำได้นะครับ พลเอกสะพรั่งกัลยาณมิตรเป็นแม่ทัพภาคสาม แล้วก็ตามสายรายงานข่าวจากสายทหารบอกว่า ไปไหนมาไหนเนี่ยไอ้หมอนี่จะติด ติดตัว ติดตัวติดตาม เอ่อเอ่อ สะพรั่งเป็นประจำ แต่สะพรั่งเป็นแบบนี้หรือเปล่าผมไม่รู้นะ ดังนั้น เหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย มีคนเขาให้ข้อมูลมา ว่า คนคนนี้เขาเป็น ฐานะเป็นเจ้ากรม เป็นเจ้ากรมการแพทย์ทหารบก ที่ ที่คุมทั้งประเทศคุมโรงพยาบาลทหารทั้งประเทศเลย แต่ว่าในรายงานข่าวในประเทศไทยเนี่ย ไม่บอกว่า ว่าฐานะเป็นขนาดไหน พูดทำนองว่าเป็นเป็นนายพลเท่านั้นเอง นายพลโทเช่นนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเจ้ากรมฮะเป็นเจ้ากรม เอ่อเป็นเจ้ากรม แพทย์ทหารบกเนี่ย ออฟฟิศนั่งเนี่ย head office เขาอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎแต่คุมทั้งประเทศ แต่ย้อนหลังกลับไปเมื่อยี่สิบปีก่อนนั้น เขาก็ เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่าย พระนเรศวร ดังนั้นกรณีนี้ที่ผมเรียนให้ท่านทราบคือ พฤติกรรมนี้มีมายาวนานแล้ว แล้วไม่ใช่คนเดียว มีหลายคน แต่ว่าในระบบราชการระบบทหารนี่มันไม่ใช่ระบบราชการทั่วไปนะถ้าพูดถึง ในแง่ คุณภาพเนี่ยมันต้องไปรบกับเขานะถ้ามีคนจิตผิดปกติอย่างนี้อยู่เนี่ย มันจะเป็นยังไงล่ะครับท่านก็พิจารณาเอาเอง แล้ววันนี้บอกท่านเลยนะเหตุเกิดที่ สงขลา เขาไปตรวจงานนิเทศงาน นั่นไม่ใช่บ้านไม่ใช่ที่ทำงานของเขานะที่ทำงานเขาเนี่ยเขานั่งอยู่ที่ โรงพยาบาลพระมงกุฎ ส่วนโรงพยาบาลพระมงกุฎนี่ผู้อำนวยการอีกคนหนึ่งนะครับ ไอ้นี่เจ้ากรมนะนั่งอยู่ที่นั่น แล้วถามว่าไปตรวจงานอย่างนั้นน่ะมึงไปรู้จักมักจีไอ้หนุ่มคนไหนได้ยังไง ของประหลาดประหลาดเนี่ยจะไปหาหามาตุ๋ยเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆนะเว้ย <laughs> ไอ้นี่ผมคิดเองนะ คิดจากพื้นฐานที่ ข่าวที่เรารู้มาตลอดก็คือว่า เจ้านายโดยเฉพาะนายทหารในตำรวจเนี่ยเวลาไปตรวจงานในต่างจังหวัดเนี่ย ไอ้ลูกน้องมันต้องหา อีหนูมาให้ แต่คราวนี้ไอ้กรณีนี้พิเศษคือเป็นไอ้หนู ดังนั้น เรื่องนี้เนี่ย มันจึงมีคนจัดให้ แล้วนายคนนี้เนี่ย คนเขาก็รู้จักว่า ไอ้หมอนี่เนี่ย มัน มันเป็นมานานแล้ว แล้วก็เป็นข่าวที่ เขาก็เล่าลือกัน นะครับ ว่าตั้งแต่มันหนุ่มๆก็เป็นอย่างนี้ แต่เขาไม่ใส่ใจกันผมก็ถามนายทหารที่ให้ข้อมูลข่าวสารภายในกับผมว่า เอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้ทำไมมันไม่มีการตรวจสอบหรือดำเนินการ เขาบอกมันไม่มีคนร้องเรียน เมื่อไม่มีคนร้องเรียนไอ้ระบบนี้มันก็ปล่อยไปครับ ปล่อยไปจนกระทั่งวิ่งเต้นได้ถึงขนาดเป็นนายพลคิดเอาสิ ดังนั้นจึงไม่แปลกครับที่เราเห็นจ่าคลั่ง สารวัตรคลั่ง ที่ยิงประชาชนตายนั่น เรื่องอย่างนี้ มันก็ไม่สนใจ ทั้งทั้งที่รู้ว่าตำรวจคนนี้เอ่อ ตั้งตามประวัติจำได้ไหมครับที่หนองบัวลำพูนั่นน่ะ ตั้งแต่เข้ามาเลยเนี่ย ประวัติก็บอกติดยามาแล้วครับฉี่สีม่วงแล้วครับ แต่ผ่านการคัดเลือกได้ เออแปลกแล้วขณะที่เป็นเขาก็ติดมานาน แล้วก็เกิดเหตุ เจ้านายก็รู้แต่ไม่ทำอะไร ดังนั้นนี่คือระบบของ ระบบอำมาตย์ไทยครับ ที่มันจะไปกระทบต่อประชาชนอีกเมื่อไหร่ไม่รู้เพราะไอ้ข้างในเนี่ยมันเน่าเฟะอย่างนี้ ผมก็ถามนายทหารท่านหนึ่งผมไม่ต้องเอ่ยชื่อ ผมบอกว่ากรณีนี้ถือว่าเป็นการลงโทษไหม มีการย้าย แล้วสอบสวน เขาบอกว่าไม่ใช่ ไม่มีการลงโทษเพียงแต่ทำนะทำการเหมือนลงโทษ เขาเรียกว่าย้ายออกจากตำแหน่งหลัก ไอ้ตำแหน่งหลักเนี่ยก็คือเจ้ากรมแพทย์ทหารบก นะครับเป็นเจ้ากรมแพทย์ทหารบกย้ายออกจากตำแหน่งหลักก็ไปเป็นตำแหน่งลอยเป็นผู้ทรงคุณวุฒิ เขาบอกว่าทหารเนี่ยวันนี้เวลามีปัญหาเขาก็จะไม่ฆ่าครับ เขาไม่ไล่ออก อย่างมากที่สุดก็ย้ายออกจากตำแหน่งหลักแล้วไปเป็นผู้ทรงทรงคุณวุฒิ แล้วถ้ายังมีเส้นมีสายพอเรื่องเงียบก็จะกลับมากินตำแหน่งหลักใหม่ แต่ถ้า เกิดผิดเส้นผิดสายก็ไปอยู่ในตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิ ที่ เขาบอกเป็นสุสานเลยครับ ในกองทัพนี่มีในระดับพลตรีพลโท ที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒินี่เขาว่าเยอะเลย ในระดับพลโทนั้นเขาเรียกผู้ทรงคุณวุฒิถ้าเป็นระดับพลตรีเขาเรียกผู้ชำนาญการพิเศษ แต่หมายถึงว่าเป็นตำแหน่งลอย ที่ไปออกันอยู่โดยไม่มีงานการให้ทำ นี่ ก็เสียเงินเดือนครับประชาชนก็ต้องแบกเงินเดือนให้นายพลแล้วนายพลพวกนี้ ไม่ใช่เฉพาะที่มีเรื่องแล้วถูกย้ายไปเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเท่านั้นนะครับบางทีก็มีปัญหาไม่ถูกเจ้าใจเจ้านายก็เตะโด่งไป นะครับก็ไปออกันอยู่ในตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิ ไอ้ป้อม พลเอกประวิตรเนี่ยก็เคยถูกย้ายมาเป็นผู้ทรงคุณวุฒิสมัยที่ผู้บัญชาการทหารบกชื่อพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ ที่เป็นประธานองคมนตรีวันนี้เห็นไหมครับ ดังนั้นข้อมูลตรงนี้แหละครับเขาบอกว่าการเอาไปกองอยู่ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิหรือผู้ชำนาญการพิเศษเนี่ย เป็นลักษณะ ไปเอากองไว้แต่ไม่มีตำแหน่งไม่มีลักษณะงาน ไม่มี อำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบ เป็นตำแหน่งแขวนลอยๆแต่กินเงินเดือน เป็นปกติ ผมเลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ท่านดูเพื่อให้ท่านได้เห็นว่า ข่าวสารระบบวิเคราะห์ที่ขาดหายไปในประเทศไทยก็คืออันที่หนึ่ง ตามข่าวก็ไม่บอกว่ามันมีฐานะเป็นเจ้ากรมการแพทย์ทหารบกครับ ใหญ่มากครับ คุมแพทย์ทั้งประเทศ นี่ไม่รู้ว่าทหารเกณฑ์นี่ถูกมันตุ๋ยกันกี่คนนะครับ ถ้าอยาก <laughs> เห็นนะอ้าวผมเล่าเรื่องนี้ให้ท่านฟัง แล้วท่านมาดูว่า มามาดูเรื่องต่อไปก็แล้วกัน เรื่องต่อไปที่ผมจะคุยกับท่านนี้ เป็นเรื่องของ ระบบเลือกตั้ง ในโครงสร้าง ในโครงสร้างเช่นนี้